ดีค่ะ สวัสดี พบกับช่องพังปูเป้นะคะ ตอนนี้ <coughs> ปูเป้ก็เอามาล้างตัวนะคะ เอ้ย มาปัดนะคะ ไม่ได้ล้างนะคะ น้ำค่อนข้างไม่สะดวกนะคะ เอามาปัดลองชุดนะคะ แม่แม่ได้ชุดมาแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าชุดนี้จะใส่พอดีหรือเปล่า โอ้ <laughs> ได้ใช้ ชุดงามค่ะแม่แม่สั่งประมาณสามเดือนแล้ว เออ ถ้าใส่โดนไปก็สิบ่เขินเด้พอดีบ่ สวย สวยมาก วัดพอดีอยู่นะคะ แสดงว่าเราวัดพอดี บ่เขินดอก งามบ่ ชอบไหม ชอบไหมคะ ไหนเบิ้งสิไปเบิ้งข้างบน จ้าก่อน จ้าก่อน มักบ่ มาดูผ้าหน้านะคะ ใหญ่ไปหรือเปล่า หรือพอดี <coughs> พอดีแหละ ไปดูไกลๆค่อยจะเห็น เออควาโนว่าใหญ่ไปซ้ำหนาลูกสาวเจ้านั่นล่ะ นี่มันใหญ่ไปยังพอดี พอดีเลยให้ไปให้พ่อเบิ้ง ให้ไปให้พ่อใหญ่เสิร์ชเบิ้งแน่ พอดีทุกอย่างเลยนะคะแม่แม่ ถ้าทุกอย่างพอดีก็โอเคแล้วนะคะ
สับเนาะ
<coughs> ลองให้เต็มยศเลยนะคะ ตัวนี้ก็งามค่ะ คอ อยู่ตรงคอ เออ ลูกสาวแต่งตัวเต็มยศค่ะ <laughs> เอ้า ได้บ่ล่ะ ค่าสู <coughs> เต็มยศค่ะ หอดบ่
โอ้ย พ่อ
คอ
เอาเชือกมัดเอา
เอาเสือกมัดเอา
เชือกมัดเอาแต่งไหม เอาเชือก
แสดงว่า
เอาสายตัว
วัดคอไหมนี่
สายยืด
เพิ่มเอา ไม่เป็นไรไม่ยากหรอก
เอาเอาเอาสายยืดมา หยิบใจเอา
มันเป็นแค่ตรงคอนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดเอง
หน่อย บะย่าน ต้องเอาใส่หาซื้อสายยืดมาใส่ สายเชือก
เข้ามาข้างหน้าอีกกับพอดี เจ้าของบ่ดึงมาข้างหน้า
บะย่าน
เออ ตัวเองไม่ดึงมาข้างหน้า สวย
ไม่ได้มันกัน
ๆ งามค่ะ ให้ใส่ขาให้แต่งาม ในสุดไหมให้งามนำเขาแล้ว <laughs> ไหนดูสิ
พอดีว่าวะวัดเป๊ะดีเลย
โอ้ย เกาข้าง <laughs> เกาข้างอีก อย่างกว่าโนสิลองใส่ขาเบิ่งค่ะ ขาจะใส่ได้ไหมได้แหละ เป็นผ้ายืด เนี่ยสวยไหมคะแม่แม่ <laughs> ที่แรกหนูนึกว่ามันจะมันจะสั้นเกินไปนะคะ เพราะว่าวัดแค่สี่เมตรสามสิบนะคะ เดี๋ยวเผื่อโดนอะไรพวกผ้ารองข้างหลังด้วยนะคะ ขึ้นเหย่งด้วยโอ้ยใส่สุดนี่ละคือสั่งงานแท้เนาะ <laughs> เหมือนช้างสีดอเลย สวยไหมปูเป้สามเดือนนะ ประมาณสามเดือนก่อนจะออกมาช้างเพิ่งได้นะคะ ช้างก็งานเยอะนะคะ ดูข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ยสวยค่ะ ถูกใจค่ะ เอาไว้ทำอีก <laughs> เดี๋ยวมีคะแนนจะไปทำเป็นชุด เป็นกระโปรงให้กำลังลองขา
นี่ที่กำลังแนะนำแจ้งเลย
แน่นบ่พอดีนั่นแหละ
ไปไป
อันนี้เป็นหูนะคะ
นั่น รีโมทอยู่นั่น
หูสร้าง
อยู่กับตากูนั่น
ถ้าหูขาดเร็วก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรา
อยู่กับตากูจับเขา
สั่งซื้อใหม่ เอ้าเอาใส่มา
รีโมทอยู่กับตากู
เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ถอดลองชุดนะ ลองชุดเพราะว่าอยากรู้ว่าช่างอยากรู้ว่าพอดีไหม ถ้าพอดี <coughs> เราจะได้ไม่ต้องส่งไปแก้นะคะ คือพอดีแล้วไม่ต้องแก้
งามเป็นอย่างนี้ตรงกระบาดแก้ว เดี๋ยวไปแก้ว
ไม่ได้แก้ดอก มันพอดีแล้ว
ดีแล้ว
เปิดนอนหนึ่งถ้วย
<coughs>
ใส่ดูนกันไปมันก็จะคืนคืนนี้อยู่ตรง
เขินก็จะไปต่อตัวมันสิบ่เปื้อน เก็บใส่ถุงอย่างดีเอาไว้แห้งงานแรก งานแรก พระประทายนะคะ งานแรกแห้งหมัน
พอดีละซ้ำนี้
พอดีบ่
ตอนไปใส่โดด
ใส่โดนก็เขินขึ้นเตะ
มันจะ
กลับบ้านค่อยไปต่อเอาตัว กลับบ้านค่อยไปต่อขึ้น
พอดีละบกตกบกของ
เขาสิตัดหม้องใดต่อวะเขาสิตัดหม้องนี้ติ
ผมแดงๆแต่ว่าเนาะ
หม้องนี้บ่บ่รู้ว่ะ
มันน้ำสางเอ้ย
พอดี แต่ว่าขึ้นโดนไปก็บ่แน่
เออหางนี่เนาะ
ไม่แน่นะคะ
ถือไว้ถือไว้
มันติดยุง
หูเพิ่น หูได้ครบทุก ทุกอย่าง
สีขาวไว้พ่อ
นี่จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่ปัดเฉยๆ แล้วก็ลองชุดนะคะ ถ้าอาบน้ำกลัวชุดเปียก เก็บพับเรียบร้อยค่ะ ความนัว
ไม่ไหว
อ้าวเปื่อน <coughs> สรุปจะได้ต่อเตะกลับบ้านพุ่นละ
เดี๋ยวรอดูก่อน
รอดูตอนใส่โดน
ยังไม่ใส่คม
ใส่พรมใส่โดนก่อนนะคะ แต่ใบไม้นั่นนะ
เดี๋ยวเข้าสอง
เมื่อคืนนี้อาบน้ำแบบนี้เลยค่ะแม่แม่ พักจำเป็นนะคะ ไม่มีที่พักเลยค่ะ แบบไปหาหลวงพ่อที่วัดบ้าน บ้านข้างหน้าก็หลวงพ่อไม่อยู่นะคะ ศาลากว้างมาก เมื่อคืนนี้ก็ลมลมค่ะ ลมหนาวแห้งค่ะ ถ้าฝนตกนี่คือไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเลยนะคะ ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้ ผ้าเต็นท์ตัวเองก็ไม่มีด้วย <laughs> ลมแห้งค่ะ หนาวแห้ง หนาวเหมือนหน้าฝน เอ้ย หน้าหนาวหน้าฝนเลย ตอนช่วงฝนตกหนาวหนาวค่ะ หนาวแบบลมแห้ง <coughs> เต็นท์ เต็นท์สิหักเลยค่ะ เมื่อก่อนก็เวลาอากาศเย็นมาก็เสียงเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ บ้านแล้วนะคะ ลงรถเข้าหมู่บ้าน บ้านแรกแหกมานะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณคะแนนนะคะ ที่ทำชุดให้กับปูเป้นะคะ พี่เป้นะคะ แม่ก้อม แม่หนูแหม่ม แม่ปุ้ย แล้วก็ แม่ยุนะคะ แล้วก็แม่ แม่แม่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ